สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอารยามานะผจญค่ะ งูสวัดเกิดจากเชื้อไวรัสชื่อวาริเซลล่านะคะ อาการของโรคงูสวัดคือจะมีอาการปวดแสบบริเวณผิวหนังนำมาก่อนค่ะอันถัดมาจะขึ้นเป็นผื่นแดงตามมาด้วยตุ่มน้ำ โดยลักษณะตุ่มน้ำเนี่ยจะขึ้นเป็นแถบหรือเป็นแนวตามเส้นประสาทของผิวหนังที่ตัวเชื้อซ่อนอยู่ค่ะ โดยที่แผลนี้เนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยมันจะแห้งลงแล้วก็หายค่ะ แต่ว่าอาการปวดแสบเนี่ยอาจจะหายช้ากว่า บางคนอาจจะปวดเป็นปีได้ค่ะ ถ้าจะหายต้องกินยาฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ แล้วยิ่งถ้ากินเร็วก็จะยิ่งดี คือควรกินภายใน 3 วันหลังเกิดอาการค่ะ ถ้าเกิดมีผื่นที่เจ็บแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นโรคงูสวัดหรือเปล่า สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ผิวหนังที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณได้นะคะ